สวัสดีครับ คือผมจะบอกว่าเหรียญสวยมากนะครับ ผมวิ่งเข้าเส้นชัยแบบนี้เลยนะครับ ถ่ายมาหลายช็อตนะ ไปกับพี่ๆเขานะครับ บี เค เค Runner นะครับ เหรียญโคตรสวยใหญ่เหมือนแบบเหรียญประกวดผอกายเลยนะครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับ โอ้โห ภารกิจวันนี้เยอะแยะนะครับ เสร็จแล้วผมไปใส่บาตร ได้ทำในสิ่งที่อยากทำวันนี้วันพระด้วย แต่ผมทานซาลาเปาไปแล้ว เดี๋ยวค่อยทานเจวันพรุ่งนี้ละกันนะครับ สตาร์ทตื่นตีสี่อาบน้ำสระผมนะ เจอทีมตีสี่ครึ่งครับ ทุกคนใส่เสื้อเหลือง ผมก็ไม่มีเสื้อทีมด้วย คือผมไม่มีอะไรเลย เขาใส่เสื้อสีน้ำเงินกันนะครับ ดูสภาพผมดิ อันนี้คือไม่ได้ acting นะคะ ตามันลืมไม่ขึ้น นี่ผมทาครีมตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย เตรียมมาเลย แล้วก็ตื่นมาก็ทาครีมกันแดด แปรงฟันแล้วก็ออกมาเลยนะครับ นี่คือสภาพผม ไม่รู้ผมพูดอะไรเหมือนกัน แต่ผมไม่เอาเสียงผมละ ผมพากย์ดีกว่านะครับ ตอนเช้าจอดรถก็คือจะจะจอดตรงสนามหลวงแหละ แต่เขาโบกให้มาจอดตรงนี้เราก็เลยมาเจอพี่ๆพอดีเลยนะครับ พี่ๆกลุ่ม บี เค เค เอารัดหัวนิดนึง มันจะได้ดูได้นะ เพราะสภาพดูไม่ได้เลยนะครับ นี่ถ่ายรูปกันแล้วก็จบละ ช่างภาพเรียกถ่ายดีนะมากับกลุ่มเนี้ย เพราะว่าคือทุกคนก็ถ่ายรูปกันเต็ม อันนี้คือบิดผมได้ละ เขียนว่า บี เค เค Runner นะครับ นี่เขาเอาบิดมาให้ คือผมวิ่งฟรีนะนะครับ ค่อนข้างดี แล้วก็เจอพี่คนหนึ่งที่เป็น เอ่อ เป็นเพื่อนพ่ออยู่แฟนตาซีนะครับ พี่เอก็วิ่งมาวิ่งแฟนตาซีก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องใส่ชุดแบบแฟนตาซีวิ่งมันก็จะร้อนแล้วมันก็จะบาดนะครับ ที่ผมพูดอะไรเหมือนกัน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วทุกคนก็ใส่สีเหลือง กลุ่มใส่สีน้ำเงิน
นี้ไม่ใช่ความรุนแรงนะครับนี่คือความสนามหลวงกิโลที่เจ็ดสิบหกจังหวัดที่
แต่ผมมีเสื้อสีส้มตัวเดียวที่เหลือแจกเขาหมดแล้ว
พอฟังตัวเองพูดแล้วก็โอเค ดีแล้วที่ปิดเสียงครับ พูดไปเรื่อย คือมันตื่นนอนมันก็สภาพดูไม่ค่อยได้ นี่คือบรรยากาศการเปิดงานนะครับ ฟังไหม
ผ่านสถิตก็มาด้วยนะครับอยู่ข้างเวทีนี้เดี๋ยวจะมาร่วมวิ่งกับพวกเราด้วยพี่วินัยรวดเร็วมาด้วย
ใช่ค่ะ
เอาละครับเพื่อนๆนักวิ่งที่อยู่ด้านหลังครับขอชูสองมือครับกลางสิบนิ้วครับเราสิบกิโลครับสองมือครับสองมือ
สองมือหน่อยค่ะ
สองมือครับสองมือครับ สิบกิโลของเราครับ
อ่า
เวลาดูภาพซ้ายตัวเอ
ซ้ายตัวเองหน่อยค่ะโอ้โหสวยงามมาก
ง โยกขวาครั บ โยกซ้า ยโยกขวา
ซ้าย ค่ะ
ซ้า ยและขวาวอร์มไปเรื่อยวอร์มไปในตัวครับขยับไปครับขยับไป
อ่า มาค่ะมาค่ะ
ครับ
โอเค
ร่างกายเราต้องขยับนะครับเพื่อห่างไกลโรค
สวยงามค่ะ ค่ะ
เอ็น ซี ดี
ใช่ค่ะ
อย่างที่สสสและคุณหมอไพโรจน์กำลังรณรงค์อยู่ตลอดเวลานะครับเอ็น
ใช่ค่ะ
ซีดี นะครับเรามีกิจกรรมทางกายไม่ให้ร่างกายเราเหนื่อยนิ่ง
เลยนิ่งเกินไปใช่ค่ะ
ใช่ครับนอกจากการป้องกันเรื่องโรคหลอด
ปกติเนี่ยถ้าผมอยู่บ้านนะครับ ผมจะวิ่งกับพ่อแม่ตลอด สิบ โล ยี่สิบ โล นี่คือปกติเลยนะครับ เขาเรียกว่าแทบทุกอาทิตย์ ใครก็บิดมาให้ก็ได้วิ่งกับพ่อแม่สบายๆ อันนี้พอมากรุงเทพปุ๊บ ไม่ค่อยรู้จักใคร นี่ผมก็เข้ากลุ่มเอง City Run บี เค เค หากลุ่มใน Facebook นี่แหละครับ ทุกคนไม่ได้รู้จักใครเป็นพิเศษ มาเจอกลุ่มเสร็จปุ๊บ ถึงจะได้รู้จักเขาแล้วก็ชวนกันวิ่ง ก็เริ่มจากกลุ่มพวกนี้แหละ สิบ โล ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อยโล ก็คือรู้จักจากกลุ่มพวกนี้แหละ นี่คือบรรยากาศ
สิบกิโล
วิ่งไม่ได้ครับ คนเยอะ ก็เลยต้องเดินเนี่ย เต็มไปหมดเลย ผมวิ่งไม่ได้เลย วนรอบสนามหลวงก่อน สิบ ถ้าสิบโลหนึ่งเดือนก็ทำได้นะครับ ก็ทำได้แต่ต้องมีวินัย
ก็คือต้องอดอาหารไอ้ไอ้ตอนมื้อเย็นจริงๆอ่ะ
ไม่ต้องอดครับ แต่แค่คุมอาหารดีๆ กินดีๆ ที่ไม่ต้องกินของทอดอะ
อ๋อ
ของทอดของมัน
เพราะอย่างนี้ที่พี่ลงเฟซใช่ป่ะ
ใช่
ไอ้ ไอเอพาชิมเนี่ยคือไม่ได้เลยใช่ป่ะ
ที่ต้องกินแบบ อกไก่ไข่ต้มเลยหนึ่งเดือน แล้วก็จะผอมแบบ มีซิกแพค
ไข่ต้ม
ถ้าถ้าอดอาหารนี่ก็จะตัวเล็กเฉย
อ่า
ใช่
ถ้าถ้าอะไรถึงมีซิกแพคนะ
ใช่ครับ
ถ้าอะไรสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาวิ่ง Walk Run Bike นะครับครั้งที่เก้านะครับ
โอ้โห มีชื่อมีชื่อด้วย
มาออกกำลังกายนะครับ เพื่อป้องกันโรคอัมพาตนะครับ เราจะแข็งแรงไปด้วยกันนะครับ
โอเคฮะโอ้โห
ครับผม
มืดตึ๊บเลย
ผมก็รู้จักพี่ๆเขาประมาณ สองสาม คนนะครับที่สนิทสนิทกันที่เหลือก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ วันนี้มีคนทักผมประมาณ สามสี่ คนนะนะครับโค้ชมาโค้ชมาผมก็หันไปดูผมก็ยกมือให้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า ผมวิ่งกับพี่อีกคนนึงที่เขาเพิ่งหายป่วยเขามีปริมาณเม็ดเลือดขาวในร่างกายสูง เขาก็จะเหนื่อยง่ายเขาก็จะวิ่งไม่ได้ผมก็วิ่งช้าๆวิ่งข้างหลังแล้วคนมันเยอะผมก็เลยปล่อยให้เขาวิ่งไปก่อน นะครับพอสักพักนึงผมก็บอกว่าพี่เดี๋ยวผมขอ speed เล่นหน่อยนะจะตามไปหาพี่นัทพี่นัทก็คือคนที่อายุห้าสิบเจ็ด ผมก็เลย speed ไปหาเนี่ยกว่าจะเจอแกเนี่ยโอ้โห แกแบบเรียกว่าไงอ่ะ ห่างจากคนอีกคนนึงอ่ะสี่โลแกวิ่งมาเร็วมากเลยผมก็เลยตามมานะครับก็คือมาเจอแกก็เลยแกบอกว่าวิ่งควบคุม heart rate นิดนึงพอว่า heart rate สูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบปุ๊บแกก็ต้องเบาลงแล้วเพราะว่าอันตรายร่างกายเราไม่ค่อยดีผมก็เลยวิ่งประคองแกไป ผมก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยผมใช้รองเท้าแตะฝึกวิ่งเนี่ยแล้ววันนี้ใส่ผ้าใบวิ่งเนี่ย มันเก่งขึ้นหรือเปล่า มัน performance เป็นยังไงผมก็ลองสับดูเฮ้ยผมรู้สึกว่าผมวิ่งได้ดีนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีงานวิ่งที่พระรามแปดเดี๋ยวผมจะลอง สับดูนะว่าจะได้สักห้าสิบนาทีไหม ซึ่งปกติผมจะเรียกว่าไงวิ่งได้ประมาณ สิบกิโลหนึ่งชั่วโมงประมาณเนี้ยไม่เคยเร็วกว่านี้นะครับจะลองดูห้าสิบเดี๋ยวจะเกาะพี่คนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยมีพี่คนหนึ่งวิ่งได้สี่สิบห้านาทีนะครับเก่งมากๆนะครับนี่คือบรรยากาศถ่ายคร่าวๆถ่ายมั่วๆเรียกว่าวิ่งเป็นบอดี้การ์ดประกบเขาดีกว่านะครับ เพื่อนกันก็วิ่งด้วยกันนะครับประกบเลยนะฮะเขาจะวิ่งแล้วเขาก็จะหยุดเขาก็จะวิ่งผมก็จะวิ่งมาก่อนแล้วก็มารอถ่ายดูแกอยู่ไหนนะซูมอีกทีนึงหมวกขาวๆอ่ะเจอละ ก็คือวิ่งมารอแกแล้วก็มาด้วยกันนะครับคือวิ่งไปคนเดียวก็วิ่งได้แต่วิ่งไปทำไมอ่ะนะครับมาด้วยกันดีกว่าส่วนคนข้างหลังไม่น่าห่วงเท่าไหร่เพราะว่าวิ่งช้าอันนี้วิ่งเร็ว นะครับจริงๆต้องวิ่งช้ากว่านี้นะระหว่างวิ่ง speed แล้วก็หยุดกับวิ่งถี่ๆคงที่เนี่ยอันนี้จะดีกว่านะครับวิ่งแบบช้าๆแต่ว่าคงที่ดีกว่า speed และหยุดเนี่ยโอกาสบาดเจ็บสูงเหมือนนักฟุตบอลนะครับวิ่งแล้วก็กระชากเป็น interval ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าร่างกายไม่พร้อมอย่าเพิ่งฝึกแบบนี้นะฮะอันนี้คือเพิ่งกลับมาวิ่ง ถูกไหมเพิ่งหายรองช้ำอีกคนนึงก็ป่วย นะครับของผมก็เข่าอันนี้คือแฟนตาซีนะเนี่ย
ถ่ายรูปนะครับ
มีหลายคนนะคิดว่าตื่นเช้ามาวิ่งทำไมแหละทุกคนลองดูดิ มีอีกกลุ่มหนึ่งนะที่เขาตื่นมาวิ่งดูแลออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพทำกิจกรรม เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มไม่แปลกแล้วถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็เริ่มให้ความสำคัญ
สิบโลเขาจะเช็คอินแจกหนังยางใช่ไหมเราก็มัดผมเลย เราก็ได้หนังยางมัดผมสบาย ที่คาดหัวไม่ต้องใช้ร้อน อยู่ไหนไม่รู้พี่นัท
สิ่งที่สำคัญสำหรับการออกกำลังกายต้องประเมินตัวเองดีๆ อย่าหักโหม ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เพื่อนวิ่งเร็วเราวิ่งช้าเราก็ไม่ต้องตามเขา เราก็ปล่อยเขา วิ่งในเพจที่เราถนัด คือจริงๆเนี่ยเราจะเริ่มต้นวิ่ง สิบ กิโลเนี่ยเราก็ต้องผ่าน ห้า กิโลก่อนนะครับ ถ้าเราซ้อม ห้า กิโลไม่ถึง เราก็เริ่มจากเวลาก่อนว่า สิบ กิโลเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง สอง ชั่วโมง เราก็ลองวิ่งให้ได้ประมาณนั้นก่อน เริ่มจากฝึกหัวใจก่อน ไม่ต้องเร็ว เน้นอึด วิ่งช้าๆ จะสี่ speed สี่ speed ห้า วิ่งบรรลุวิ่งได้หมด แล้วเราก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองวิ่งระยะทางถึงดูว่า สิบ กิโลเนี่ยเราวิ่งได้กี่ชั่วโมงเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันที่เราฝึกมันจะแข็งแรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือภารกิจ น่าจะเข้ามาประมาณสัก ผมคิดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบมั้งนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายไว้อยู่นะ ผมเห็นช่างภาพคนนี้แบบตั้งใจมากดูดิฮะ โอ้โห งานนี้จะมีสองระยะนะครับ มี ห้า กิโลอยู่ฝั่งซ้าย สิบ กิโลอยู่ตรงกลาง ตอนนี้ สิบ กิโลน่าจะประมาณกี่โมงอะ ชั่วโมงยี่สิบนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด โล ยี่สิบเอ็ด โลเป็นจักรยานนะฮะ เห็นไหม เดินวิ่งปั่นป้องกันโรคอ่านไม่ทันละ ชื่องานผมยังไม่รู้เลยทุกคน แต่ผมประทับใจเหรียญมากนะครับ มาวิ่งก็มาฟรีเหรียญใหญ่ซะงั้น นี่คือพี่ๆที่เข้าเส้นชัยมาละนะครับ แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่ามีคนหนึ่งในกลุ่มเราเนี่ย วิ่ง สี่สิบห้า นาที ผมก็เลยบอกว่าพี่คราวหน้าเนี่ยผมขอเกาะนะฮะ อย่างน้อยๆเนี่ยไม่ทันเขาก็ยังได้ ห้าสิบ นาทีก็ยังดี อ่า เกาะคนเก่งเดี๋ยวเราจะเก่งตามนะครับเป็นการกลับมาที่โอเคนะ มีวราพรแจกด้วย มีข้าวต้มอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้เอาอะไรมานะครับ ไม่ได้อยากได้อะไรจริงๆ ก็ถือว่ามาร่วมกิจกรรมก็ถือว่าโอเคละนะครับ สนุกได้ออกกำลังกายนิดนึง แต่ง่วงนอนหลังๆ รู้สึกเริ่มแบบอายุมากแล้วตื่นเช้าไม่ค่อยไหวนะครับ อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้เนี่ย อันนี้จะเจอพิธีด้วยนะครับ ซิตี้รันเหมือนกัน จบแยกย้ายกันกลับ ถ่ายรูปให้พี่ๆเขานิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปนอนแล้ว เดี๋ยวมีสอนต่อตอนบ่ายนะครับ โยนเหรียญถ่ายรูปเท่ๆหน่อย นี่ เอาอีกทีสิครับไม่รู้ว่าช่างภาพจะถ่ายทันหรือเปล่านะครับ เจอพระพอดีขากลับ แล้วก็มาใส่บาตรนิดนึง
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เอติรังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพเรตุสังฆาปา จันโทปลานะโสติละโสยะคาสาภิติโย วิวัชชันตุสัพโลโควินัสสตุ